สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara Tarot ของเรานะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิป random นะ เราจะมากันในหัวข้อที่ว่า เขาจะเอาไงต่อกับความสัมพันธ์นี้นะคะ แนวโน้มทิศทางนะคะ ความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณนะ คนที่คุณนึกถึงนะคะ ก็ สามารถรับชมได้ทุกคนเลยนะคะ จะเป็นคลิป random เนาะ ดูได้ทุกธาตุทุกราศีนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะ เดี๋ยวนกขอเช็คพลังงานของเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามารับชมก่อนนะคะ ว่าตรงกับคุณไหมนะคะ พลังงานของคุณนะคะ คุณอาจจะ เป็นรักต่างวัยก็ได้นะคะ ระหว่างคุณและเขานะ มีวัยที่แตกต่างกันนะคะ แล้วก็ คุณพร้อมนะคะ คุณพร้อมที่จะ มอบใจให้กับคนคนนี้ หมายถึงคุณรู้สึกดี รู้สึกผูกพันกับคนคนนี้ แล้วคุณก็พร้อมที่จะ คบหากับเขาแล้วนะคะ คุณอาจจะมีการ ได้พูดได้คุยกันแล้วมาสักพักหนึ่งนะคะ คุณรู้สึกว่าคนคนนี้รู้สึกใช่นะคะ สำหรับคุณมากๆนะ บางท่านบางคนคุยกัน มากกว่า 6 เดือนแล้วนะ นะ 6 เดือน 8 เดือนอะไรประมาณนี้นะ หรือถ้าเพิ่งคุยก็ 2 เดือนนะคะ คุณรู้สึกว่าคนคนนี้ใช่ค่ะ คุณกำลังมีความรักอยู่นะคะสำหรับเพื่อนๆคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้ คุณอาจจะเป็นชาวธาตุน้ำได้ด้วยนะ กรกฎพิจิกมีนนะ แล้วก็ความรักของคุณอาจจะไม่ได้ง่ายนะคะ อาจจะมีอุปสรรค อาจจะยาก อาจจะดูเหมือนกับว่า มองไม่เห็นทางมันเป็นไปได้หรออะไรอย่างนี้นะคะ แต่คุณรู้สึกว่าคนคนนี้ใช่มากๆนะ คุณอาจจะคุยกับคนทางไกลชาวต่างชาติก็ได้นะ คุณกำลังรอคอยการได้พบได้เจอกับคนคนนี้นะคะ รู้สึกว่าถ้าคุณคุยกันผ่านออนไลน์ คุณมีรักทางไกลอยู่นะตอนนี้คุณรอคอยนะคะ ที่จะได้เจอกันนะ คุณอาจจะมีการพูดคุยกันแล้วนะคะ ว่าจะเดินทางมาพบมาเจอกันนะ ถ้าพลังงานนี้ตรงกับคุณนะคะ เรื่องราวนี้ก็เป็นของคุณนะ เรามาดูกันเลยค่ะ ความรักของคุณและเขาเป็นอย่างไรบ้างคะในตอนนี้ ความรักของคุณและเขาเป็นอย่างไรบ้างนะตอนนี้ สองไม้ขึ้นมาอีกแล้วนะ เนี่ยมีการรอคอยเกิดขึ้นนะคะ นกรู้สึกว่าพลังงานของการรอคอยนะคะ ค่อนข้างสูง แล้วก็อาจจะเป็นรักทางไกลได้ด้วยนะ ความรักของคุณนะคะ ต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลนะคะ หรือเป็นคนในเครื่องแบบนะคะ ทหารราชการตำรวจนะ หรือคนที่ ทำงานเกี่ยวกับด้านภาษานะคะ การเดินทางอะไรอย่างนี้นะคะ คนคนนี้กับคุณอาจจะมีความแตกต่างกันได้ด้วยนะคะ ต่างกันทางด้านสีผิวนะคะ ด้านภาษานะ ศาสนาวัฒนธรรมก็ได้นะ ความรักของคุณตอนนี้คือที่เห็นเด่นชัดคือเป็นรักทางไกลนะคะ รอคอยการเดินทางมาพบมาเจอกันอยู่ก็ได้นะเนี่ย มีโอกาสจะได้เจอกันนะคะสามถ้วย มีความสุขมากๆนะคะ ที่ได้เจอกันที่ได้คุยกันได้สานความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขานะ เหมือนกำลังเป็นช่วงที่มีความสุขหรือรอคอยการเดินทางมาพบมาเจอกันด้วยนะคะ เจอกันผ่านเครื่องมือสื่อสารค่ะ มีการพูดคุยนะ คุยกันผ่านแชทแอปพลิเคชันอะไรประมาณนี้นะ พูดคุยกันอยู่ตลอด แล้วก็ เหมือนกับรอคอยการเดินทางอะนะ มันมีการที่แบบรอ มันมีการที่จะต้องแบบเดินทางนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าปรารถนากันมากๆนะ อยากมาละ อยากมาเจอกันนะคะ ตอนนี้ก็อาจจะคุยกันผ่านแชทอย่างที่บอกไปเนาะ จะเป็นความสัมพันธ์ประมาณนี้เนาะ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณบ้างคะเพื่อนๆ เขารู้สึกอย่างไรกับเรา โอ้โห เดวิล โอ้โห เขาตกอยู่ใต้พันธนาการของคุณนะ คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูหรือชาวราศีมังกรนะ สิเนหาคุณพิศวาสคุณมากๆ คนคนนี้เนาะ เขารู้สึกยังไงกับคุณนะ เขาหลงคุณนะ สองดาบ ตอนนี้ถ้าเขามาเจอคุณไม่ได้ เขารู้สึกถึง ความอึดอัดนะคะ ความอึดอัดหลายๆอย่างนะคะ มาเจอคุณไม่ได้นะคะ ติดปัญหาอะไรอย่างเงี้ย อยากมาเจอแล้วค่ะ อยากเดินทางมาพบมาเจอกับคุณนะคะ คนคนนี้ เขาว่า อยากจะสานต่อความสัมพันธ์นี้นะคะ อยากจะเดินทางมาพบมาเจอกับคุณค่ะ ควีนถือเหรียญคุณคือ คนที่มีความหมายกับเขา คุณคือสิ่งที่มีค่าเปรียบเสมือนเหรียญนะคะ ที่อยู่ในมือของผู้หญิงคนนี้นะคะ ราชินีเหรียญนะ เป็นผู้หญิงที่ ทรงคุณค่านะคะ เห็นคุณค่าในตัวเอง เป็นคนที่ ดูดีเนาะ คือตอนนี้เขาน่าจะสนใจคุณมากๆนะคะ คุณอยู่ในสายตาเขาตลอดนะคะ นกสัมผัสได้ถึงสิ่งที่ เขารู้สึกกับคุณคือเขาดูจริงจังกับคุณมากๆนะคะ แล้วก็ถึงขั้นคลั่งรักคุณเลยนะคะเพื่อนๆนะ ขอดูนะคะว่าสองดาบคืออะไรนะสองดาบคืออะไรคะ เขาอาจจะติดปัญหาในการเดินทางนะเนี่ย8ดาบ ต่อให้ตอนนี้คุณไม่ได้อยู่ด้วยกันนะคะ อยู่ห่างไกลกัน คุณนะคะ อยู่ในความคิดในความรู้สึกเขาตลอด เขาไม่สามารถที่จะ เอาคุณนะคะ ออกจากหัวของเขาได้เลยนะ เพราะว่ามีไพ่The Devil ขึ้นมานะคะ ยืนยันนะ ว่าเขาคลั่งรักคุณหนักมาก คุณทำให้เขาอะค่ะ ต้องคิดถึงแต่คุณอะณตอนนี้นะ สิเนหาพิศวาสนะคะ การที่ไม่ได้เจอคุณเขาก็รู้สึก น้อยใจนะคะ ต่อโชคชะตานะคะ ว่าทำไมนะ อยากจะเจอคุณแล้วนะคะ อยากจะมีเวลาดีๆร่วมกันกับคุณทำไม ยังไม่มีโอกาสสักทีอะไรประมาณนี้ด้วยเนาะ เขาอยากบอกอะไรคุณบ้างคะ หนึ่งถ้วยเขารักคุณนะคะ ความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณน่ะ มันท่วมท้น มันเอ่อล้นหัวใจเขาละนะ ตอนนี้ นะ เขารักคุณนะคะ เขาจริงใจกับคุณมากๆนะคะ เปรียบเสมือน ดอกบัวสีขาวนะคะ รักด้วยความบริสุทธิ์ใจนะ เขาอยากจะบอกอะไรคุณคะ ว้าว The Star นะคะ คุณอาจจะคุยกับ ชาวราศีกุมก็ได้นะ คนเด่นคนดัง คนมีชื่อเสียง หรือคนที่เขามีเสน่ห์นะ เขาอยากบอกว่า คุณเป็นคนที่ดูดีนะคะ ดึงดูดใจเขานะคะ เขาสนใจคุณมากๆนะ แล้วก็เขาค่อนข้างคาดหวังกับความสัมพันธ์นี้นะ คาดหวังเลยแหละ The Fool นะคะ การเดินทางนะ การเดินทางนะ เขาคิดถึงการเดินทางหรือว่าการได้ท่องเที่ยว กับคุณนะ เขาอยากมาเจอคุณมากๆนะ ตอนนี้ 9ถ้วยนะคะ เขาชอบคุณมากๆ เขาพึงพอใจคุณมากๆนะคะ คนคนนี้ สิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณก็คือ อยากมาพบมาเจอกับคุณแล้วนะคะ อยากจะสานต่อความสัมพันธ์นี้ อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณแล้วค่ะนะ 1เหรียญนะคะ เป็นสัญลักษณ์ของความมั่นคงนะคะ การอยากพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ หรือเขาอยากจะบอกว่าคุณเป็นคนที่ เป็นสิ่งที่มีคุณค่าสำหรับเขานะคะ คุณสำคัญสำหรับเขามากแค่ไหนนะคะ เปรียบเสมือนเหรียญที่อยู่ในมือนะ เขาเหมือนอยากจะบอกคุณว่า คุณน่ะเป็น สิ่งมีค่านะคะ ที่ เบื้องบนนะคะ ประทานมาให้อะไรประมาณนี้เห็นไหมคะ มือยื่นออกมาจาก บนท้องฟ้าอะไรประมาณนี้นะ ซึ่งเขาอยากจะ พัฒนาความสัมพันธ์กับคุณค่ะ เขามีความรักนะคะ มีความรู้สึกที่มั่นคงให้กับคุณนะคะ นี่คือข้อความจากเขานะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่า เขาจะทำอย่างไรต่อนะคะกับความสัมพันธ์นี้เนาะ เรามาดูกันเลยนะว่าเขาจะทำอย่างไรต่อนะคะ กับหัวข้อของเราเนาะเขาจะทำอย่างไรต่อนะคะ กับความสัมพันธ์นี้ เด็กถือถ้วยค่ะชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน Three of Swords Page of Cups นะคะแล้วก็ Judgment Page of Swords ค่ะ Seven of Pentacles เนาะ เขาจะทำอย่างไรต่อไป Three of Swords คือ2เหรียญ นกเห็นถึงสิ่งที่เขา ประคับประคองนะคะความสัมพันธ์นี้นะความสัมพันธ์นี้มันอาจจะไม่ได้ยากนะคะ Three of Swords อาจจะเป็นไม่ได้ต้องเป็นแค่มือที่3นะคะในความสัมพันธ์ไม่ใช่แค่บุคคลนะสถานการณ์ก็ได้นะสถานการณ์ที่มันไม่ได้เอื้ออำนวยระหว่างคุณและเขาที่มันมีเหตุการณ์นะคะระยะทางอะไรก็ตามเวลานะทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาขวางกั้นนะคะทำให้คุณและเขาเนี่ยยังไม่ได้สมหวังณเวลานี้แต่สิ่งที่เขาทำนะคะ คือที่นกเห็นก็คือเขาจะประคับประคองความสัมพันธ์นี้ให้ดีที่สุดนะคะ เขารู้สึกว่าคุณคือคนที่ใช่นะคะคนที่เขารอคอยมาเสมอนะ Judgment คนที่ใช่นะคะแล้วเขาหวังว่าฟ้าจะเปิดทางให้กับเขานะคะให้คุณและเขาได้เรียนรู้กันต่อในความสัมพันธ์นี้คนคนนี้นะคะเวลาเขาชอบใครเขารู้สึกดีกับใครเขาจริงจังนะเขาอาจจะเด็กกว่าคุณหรือเขาอาจจะดูเป็นคนดื้อก็ตามนะ เขาจะทำอย่างไรต่อคะ5ดาบ5เหรียญนกว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขาไม่ได้ยากไม่ได้ง่ายนะไม่ได้ง่ายแล้วทีนี้มันอาจจะมีเรื่องของ การท้อแท้ความเหนื่อยในความสัมพันธ์อยากจะถอดใจอะไรประมาณนี้นะคะ แต่นกมองว่า แต่นกมองว่า สิ่งที่เขาจะทำนะก่อนหน้านี้ถ้าเขาไม่ชัดเจนกับคุณมีตัวเลือกหรือมีช้อยเนี่ยรู้สึกว่าเขาก็จะตัดสินใจนะคะ ที่จะชัดเจนกับคุณนะคะที่จะเลือกว่าใครคือคนที่ดีที่สุดสำหรับเขาและเขาอยากจะไปต่อในความสัมพันธ์นี้นะคะ ก็คือเขาจะเลือกคุณนะคะเพราะว่าตัวเขาเองอะ ถ้าไม่มีคุณเขารู้สึกว่าเขาอยู่ไม่ได้นะ ขอดูนะคะจะทำอย่างไรต่อคะ ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมเนาะ The Hangman Death เป็นไปได้นะคะว่า คุณและเขานะคะก่อนหน้านี้อาจจะมีการจบความสัมพันธ์กันไปแล้วนะอีกกรณีหนึ่งคือจบความสัมพันธ์กันไปแล้วนะก็อาจจะกลับเข้ามานะคะ กลับเข้ามาชัดเจนกับคุณนะคนคนนี้อาจจะเป็นคุณหมอเป็นแพทย์เป็นพยาบาลหรือทำงานอยู่ในสถานที่พยาบาลก็ได้นะคะคนในเครื่องแบบนะ คนเก่าของคุณก็ได้ที่จะกลับเข้ามานะคะแล้วก็ชัดเจนกับคุณนะคะแล้วก็ทำให้ความสัมพันธ์นี้มันจริงจังและชัดเจนขึ้นนะ ถ้าคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ไม่ต้องกลัวนะคะคนคนนี้เขาจริงจังกับคุณอยู่แล้วนะแต่มันมีพลังงานของคนเก่าๆคนที่มีการหยุดความสัมพันธ์กันไปแล้วนะคะหรือเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนเนี่ยขึ้นมาเนาะหนูก็ต้องพูดไปด้วยว่าอาจจะเป็นไปได้นะคะคนที่ไม่ชัดเจนกับคุณเขาก็จะชัดเจนกับคุณนะคะ จะจริงจังกับคุณมากขึ้นแล้วคนเก่าก็จะกลับมาชัดเจนกับคุณเช่นกันนะคะเหมือนกับเขาไปรู้แล้วนะคะว่าการที่ไม่มีคุณมันเป็นอย่างไรนะคะ ขอดูค่ะว่าเดี๋ยวหนูขอเก็บก่อน แนวโน้มและพัฒนาการความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขาเนาะ9ดาบ1เหรียญเนี่ยเห็นไหมขึ้นมาชัดเจนนะคะ นะบางท่านบางคนมีการห่างเหินกันไปแล้วนะ มีการ ออกจากความสัมพันธ์กันไปแล้วคนคนนี้จะกลับมาง้อคุณนะคะนะจะกลับมาชัดเจนกับคุณนะเพราะเขารู้แล้วว่าคุณสำคัญกับเขาแค่ไหนเขาอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณนะคะ แล้วก็สำหรับคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะหรือว่าความสัมพันธ์ดูเป็นไปไม่ได้เพราะว่าอาจจะอยู่ห่างไกลกันหรือความสัมพันธ์มันค่อนข้างที่จะช้าหรือคาดหวังไม่ได้ก็ตามนะคะอาจจะติดในเรื่องของ อุปสรรคนะคะการเดินทางความต่างนะคะหรือความสัมพันธ์นี้มันอาจจะยากเนาะไพ่บอกว่าคุณคนนี้เขามีความรู้สึกที่มั่นคงกับคุณนะเขารักคุณแล้วก็เขาอยากพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณนะคะคุณอาจจะรอนิดนึงแต่แน่นอนนะคะการรอคอยของคุณคือเขาก็จะกลับจะเดินทางมาพบมาเจอกับคุณนะ เขารักคุณนะคะเขาจะมามอบความรักให้กับคุณแล้วก็ความชัดเจนนะคะคุณจะได้ความชัดเจนแล้วก็ความยุติธรรม จากความสัมพันธ์นี้แน่นอนนะก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับคลิป random ของเรานะคะต้องขอขอบพระคุณมากๆนะคะทุกการรับชมรับฟังนะเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะสวัสดีค่ะ